Morning everyone สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ป้านายก็ มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟัง ดูข้างหลังป้านายเห็นไหมคะ เห็ดนางรมที่ป้านายเพาะไว้อะ ตอนนี้มันออกมาแล้วค่ะ ดูสิ ว้าว ว้าวมากเลยเห็นไหม ออกมาเยอะโดยที่ป้านายยังไม่ได้เปิดดอกเห็ดนะคะ เพราะป้านายไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเมื่อวานมา เพิ่งกลับมา ก็ไปค้างคืนอยู่ที่โน่นหนึ่งคืน แล้วก็กลับมาเมื่อวานกลับมาก็ว้าวมากเลย เห็ดออกมาเต็มเลยค่ะ เนี่ย ดู ดูสิคะเนี่ยแต่ละก้อน ดู เดี๋ยว นะ เดี๋ยวป้านายเอามาให้ดู นี่ค่ะ ดู ดูเห็ดสิ เห็ด เห็ดป้านายออกมาเยอะมากเลยค่ะ นี่เช้านี้น่าจะเก็บได้ประมาณ หนึ่งกิโลถ้าจะได้ค่ะ มีรายได้ละ มีรายได้ละ หนึ่งกิโลก็อยู่ที่ แปดสิบบาทนะคะ หนึ่งกิโล เห็นไหม เห็นไหม เห็นเห็ดป้านายไหมคะ นี่ก็ ก็ก้อนเชื้อเขาอะเดินจากไอ้เนี้ย ก้อนสีขาวเดินจากปากขวดเนี่ย ลงมาถึงก้น ก้นถุงแล้วนะคะ เขาพร้อมคือเจริญเต็มที่แล้วพร้อมที่จะออกมา เห็นไหมคะ สวยไหม เยอะเลยนะ เริ่มออกแล้ว เดี๋ยววันนี้ป้านายก็จะเริ่มแกะ จะแกะไอ้หน้าเห็ด แกะกระดาษที่มันอยู่ข้างหน้านะ แกะกระดาษที่ ที่มันปิดอยู่เนี่ย จะแกะกระดาษออก นี่นะคะ เห็นไหม เห็ดนางรมนะคะ หรือว่าเห็ดนางฟ้าภูฏาน ช่วงนี้อากาศเย็นนะ เห็ดเขาจะออกดีมากเลย ป้านายไม่ต้องทำไอ้สปริงเกอร์รดน้ำเลย เห็ดออกมา อากาศเย็นนะ ไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ ทีเนี้ย พอ พอไอ้เชื้อขาวๆเขาเดินมาจากนี่ใช่ไหม เขามาถึงก้นแล้วอ่ะ ป้านายก็ต้องจะต้องเปิด ไม่งั้นเขาดันออกมาเองละค่ะ นี่เราเปิดก็เราก็จะเอากระดาษตรงนี้ออก แบบนี้ เห็นไหมคะ เขาพร้อม เดี๋ยวเขาก็ออกมา เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องเห็ดก็ออกมา เห็นไหม วันนี้ วันนี้ออกมาเยอะเลยเนี่ย ป้านายน่าจะได้ประมาณหนึ่งกิโลน่าจะได้ดูสิ เห็นไหมคะ ก็บาง บางก้อน บางก้อนก็ยัง ยังไม่ได้แกะ เขา เขาดันออกมาเอง แสดงว่าเขา เขาพร้อมที่จะออกดอกเห็ดมาแล้วว่า พร้อมเต็มที่แก่แล้ว เห็นไหม อันนี้ดอก ดอกยังเล็กอยู่นะคะ ก็ต้องอาจจะตอนเย็นถึงจะเก็บได้นะคะ ให้เขา ให้เขาบานอีกนิดนึง ชุดแรก ชุดแรกก็ออกมา <laughs> Hello everyone, I'm live from Chiang Mai, Thailand. And now I come back from U S A and back to my hometown in Chiang Mai. And I want to show you that I have a mushroom farm that we call uh, oyster, oyster mushroom. You know, I'm really proud and exciting. It's come now. See, we can cooking. แล้วก็ป้านายก็มาได้กลับมาก่อนปีใหม่นะคะ มาถึงก็ยังไม่ได้คุยไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าก็เหนื่อยพอดีอ่าอากาศเปลี่ยนก็เลยเป็นหวัดเป็นหวัดนิดหน่อยป้านายจะมีเสียงดังนะเสียงเครื่องบินจะผ่านหลังคาบ้าน แล้วก็เป็นหวัดนิดหน่อยก็เลยไม่ได้มาคุยด้วย I'm talk a lot about that. I'm traveling from U S A and come to Chiang Mai at twenty-nine December, and the, the weather change in Thailand is is uh it's the winter now, but it's not cold too much. So the winter change, the winter change, and I got a cold and I cough, so I cannot talk with my fan club. <laughs> So today I'm I'm very well and I feel good. Uh, After I come back from traveling at the national park and we have camping camping tents and it's very fun. Uh, you can you can looking at my shot. I I put I put the shot a lot. Okay. I don't know where is my fan club. Can you show me where you come from, please? นี่มีเพื่อนมีเพื่อนคนไทยอยู่ไหมคะ ทักทายทักป้านายด้วยป้านายจะได้คุยภาษาอะไรได้ ก็ป้านายซื้อก้อนเห็ดมานะคะ มา สามร้อยห้าสิบ ก้อน แล้วเราก็เอามาตั้งไว้อย่างนี้ จน จนเขาครบมา คุณลุงเขาบอกว่าวันที่ สิบสี่ จะออก แต่วันนี้ วันนี้ยังไม่ถึง สิบสี่ นะคะ อ้าว วันนี้วันที่ สิบสี่ พอดีค่ะเนี่ย เห็ดออกมาเยอะ แต่เด็กดอกมันยังเล็กอยู่ก็ยัง ยังกินไม่ได้นะคะ เอาก็ ก็ภูมิใจนะคะที่ ที่มีเห็ดออกมา อ่า อันนี้เขาออกมาแล้วนี่นะ เขาจะอยู่ได้ประมาณ อ่า สองวันนะ แล้วพอบานเต็มที่เราก็เก็บมากินได้หรือเอามาขาย ที่นี่ป้านายขายได้ราคา ตอนนี้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย นะคะ เอาป้านายก็ขายให้เพื่อนๆในหมู่บ้านเนี่ย ก็ขายไม่แพงก็กิโลละ แปดสิบ เดี๋ยวก็มี ก็มีคนจองแล้วนะคะ ตอนเนี้ย มีคนจอง เดี๋ยวป้านายส่ง ส่งรูปไปให้เขา เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามารับ เพราะฉะนั้นเห็ดนี่พอเขาออกไปแล้วนะคะ สักหนึ่งอาทิตย์ เขาก็จะออกมาอีก ถ้าเราหมั่นรดน้ำนะ เรารดน้ำให้ความเย็นให้ความชื้นเขาอยู่ตลอดนะ ก็ประมาณ สี่ห้า วันก็ออกใหม่มาละ ก้อนหนึ่งเนี้ยสามารถเก็บได้อย่างต่ำก็หกเดือน อ้าว ขอบใจหัว ขอบคุณหัวใจนะคะ Thank you for the heart. Thank you. Thank you everyone. You can tell me where you come from. Thank you so much. Now the empty, empty nine come back to Chiang Mai, Thailand now. Uh, I talk about the mushroom. Uh, now it can come, and if I take it out, it will come about five days or seven days. It will come a new one again. I have, I have a lot this. Uh, I may for eat by myself and for sale to my, my friend, for my neighbor. It's, uh, this is my hobby. <laughs> I think that when we getting old, we have something to do, and in the morning we looking for the mushroom and my garden. I have a little garden here. We have the flower and the food, vegetable that I can eat too. So I cannot go to the market every day. <laughs> Now we have good protein to eat.
สวัสดีค่ะ มาทักทายป้านายมั่งนะคะ แฟน แฟนเพจไทยแลนด์อาจจะยังไม่ตื่น บางคนอาจจะเตรียมตัวไปทำงาน คนเตรียมตัวไปทำงาน นี่นะคะ อันนี้ อันนี้เราก็เปิดละ เปิดดอก พอเปิดได้อย่างนี้เห็นไหมคะ ข้างในเขาก็จะมีเห็ด เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เก็บกินได้ นี่เห็นไหม วันนี้เราจะทำอะไรดี ร้องเพลงให้เห็ดฟังไหม <laughs> อาจจะร้องเพลงให้เห็ดฟัง ครับในร้องเพลงข้างนอกอาจจะเสียงดังรบกวนชาวบ้านเขานะคะ ว่ามีใครมีอะไรมาถามมั่งไหม ป้านายก็จะเล่าเรื่องถึงที่ป้านายเดินทางมาจาก ซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันนะคะ ก็บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาประมาณ สิบหรือ สิบสอง ชั่วโมงมั้งคะ จากซีแอตเทิลมาถึง ถึงสนามบินอินชอนที่เกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็พักรอเปลี่ยนเครื่องอยู่นานเหมือนกัน สิบสอง ชั่วโมง รอนานอากาศก็เย็นหนาวก็ป้านายก็เริ่มปรับตัวจาก จากที่หนาวมากๆ พอมา มารอ รอเปลี่ยนเครื่องตรงนั้นก็นั่งเครื่องต่อมาที่เชียงใหม่นะคะ บ้านป้านายอยู่เชียงใหม่ ป้านายไม่ลงกรุงเทพ ก็จะมาที่เชียงใหม่เลย ก็พอมาเชียงใหม่ก็มาถึงก็ดึกละ ดึกวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาก็มาถึงประมาณ ห้าทุ่มเกือบเกือบเที่ยงคืน ลูกชายไปรับมาก็มาถึง พอมามันปรับอากาศจากเย็นมาถึงอากาศอุ่นเห็นไหมร้อน ที่นี่หน้าหนาวแต่ก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่ ป้านายก็อาจจะไปติดหวัดมา ติดหวัดมาจากอเมริกาแล้วค่ะ ก็มาปรับเวลา เวลาที่นี่ช้ากว่า ยู เอส เอ สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เอ๊ะ ไวกว่า ไวกว่า เท่ากับมาหาอนาคตเห็นไหม สิบสี่ ชั่วโมง เอ่อ ป้านายก็มาปรับตัวอยู่แล้วมาเป็นหวัดนะ เปลี่ยนอากาศแล้วก็เป็น เป็นไข้หวัดแล้วก็ไอ เนื่องจากนี่ฝุ่นละอองเยอะนะ นี่นั่งอยู่ข้างนอกก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เยอะเหมือนกัน แต่ก็ อ่า อยากคุยกับเพื่อนๆต่อหน้าเห็ดนะ ป้านายมีเห็ดให้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็ เอ่อ มาก็มาพัก พักผ่อนอยู่ได้ สามสี่ วัน ป้านายก็เริ่มออกเที่ยวแล้ว <laughs> ก็ไปวัดนะ ไป ไปเท่าที่ไปได้ พอเหนื่อยก็กลับบ้านมาพักผ่อน แล้วอาทิตย์ที่แล้วก็ไปเที่ยวดอยอินทนนท์ ไปดูดอกพญาเสือโคร่ง ดูซากุระบาน ก็ ก็ได้ลูกชายขับรถพาคุณแม่ไปเที่ยว เราไปแบบไปแต่เช้าแล้วก็กลับมาเย็น ก็ไม่ ไม่ได้พักค้างนะคะ พออยู่ไปอากาศมันเย็นค่ะ อากาศเย็นสบายมากตอนนี้นะ ตอนเช้ากับกลางคืนนะเย็นสบาย แต่กลางวันบ่ายๆก็ค่อนข้างร้อนเหมือนกัน เมื่อวาน เมื่อวานนี้กลับมาบ้าน วันก่อนค่ะ ก็พากันหอบ ป้านายมีสัมภาระกางเต็นท์ค่ะ แคมป์ แคมปิ้ง ไปแคมปิ้งที่ อ่า แม่วาง แม่วาง National Park ก็อยู่ในเชียงใหม่นี่แหละ แม่อุส เขาเรียกอุทยานแห่งชาติแม่วาง เราก็ไป ไปกางเต็นท์นอน ลูกชายก็ขนเต็นท์เอาใจแม่สุดๆ ก็ ก็ได้ถ่ายคลิปลงไปมั่งแล้ว ก็ถ่ายช็อตนะ ถ่ายช็อตคลิปลงก็สวยงาม ติดตามนะ ป้านายกลับมา ป้านายพาเที่ยวตลอด ป้านายชอบตรงไหนที่เขากำลังฮิต เขากำลังฮอต เขาชอบไปกันอย่างเงี้ย ป้านายก็จะไปเที่ยวก็ไปถ่ายมาให้ชม ก็ยังคงเที่ยว อ่า ช่วงก่อนก็ไอนิดหน่อย ไม่เป็นไร เราไอเราก็จิบน้ำ แล้วก็มียาอม แต่ป้านายไม่มีไข้ แล้วก็เที่ยวได้ อาศัยลูกชายพาแม่ไปเที่ยว แล้วคืนก่อนเรานอน นอนที่อุทยานแห่งชาติกางเต็นท์นอนนะ อยู่ใกล้ทะเลสาบตื่นมาวิวสวยมากเนี่ย ก็เข้าไปติดตามดูใน my YouTube Channel นะ เอ่อ เสร็จก็ไปเดินออกกำลังกายที่ผาช่อ พอเราเก็บเต็นท์แล้วเราก็ไปผาช่อมันอยู่ใกล้ๆกัน ผาช่อก็เดินเข้าไปดู อ่า ดูหินนะ หินกรวดหินทรายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำ แม่น้ำปิงสมัยก่อนนานมาแล้ว สาม เขาบอกว่า สามสิบ ล้านปีนะคะ ที่ ที่ ที่น้ำตรงเนี้ยกัดเซาะก็ทำให้กลายเป็นเหมือนกับเป็นแคนยอนนะคะ คล้ายๆแกรนด์แคนยอนที่กรุง ที่ อ่า รัฐแอริโซนา อันนั้นก็เกิดจากการเซาะกร่อนของแม่น้ำโคโลราโด แต่ที่นี่เป็นแม่น้ำปิงค่ะ ผ่านมาก็ทำให้เกิด เกิดเป็นหินเป็นทรายแล้วเป็นร่องลึกทำให้เราได้เดินเข้าไปศึกษาธรรมชาติได้ ป้านายก็เดินขึ้นเดินลงได้เก่งนะคะ ไม่ไม่ไม่เหนื่อย สนุกค่ะ เคยเข้าไปนานมาแล้วหลายปีแต่เหนื่อยมากช่วงนั้น อาจจะเป็นเพราะป้านายไม่ได้ออกกำลังกายมากก็ได้ พักหลังมาออกกำลังกายมันก็เลยกำลังขาดีขึ้นก็เดินได้ไม่เหนื่อยนะ แล้วก็จิบน้ำไปเดินไปจิบน้ำไปมีลูกชายเป็นพี่เลี้ยง <laughs> คอยดูแลแม่เขาก็ถ่ายรูปสวยๆให้เยอะแยะถ่ายคลิป ก็เดี๋ยวก็คงได้ลงคลิปไวๆเร็วๆนี้ So uh, good morning everyone. Good morning from Thailand. Now I live in Chiang Mai, Thailand. Chiang Mai is in the north of Thailand. Uh, we have the old city. It's very beautiful here. And I talk about when I, I come back to Thailand, I got a cold about a few days, and then after when I get well, I traveling again, I traveling to Doi Inthanon National Park to to watching the Thai sakura. Uh, this uh, the beautiful flowers. Uh, pink is pink color. But this week I went to uh, Mae Wang National Park. We have the camping camping tent. And we cooking in cooking in the morning, and we had take the food to eat. And uh, my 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 son, he helped me a lot. <laughs> Helped me to take the tent, take the stuff, a lot of stuff for cooking. We have the stove, we have the pan and cooking. And early in the morning, I wake up to see uh, the sunrise. Eh? Sunrise and up is very beautiful. And then after that, we move to Pashaw. Pa Pashaw is uh is it's look like the canyon. It's the same as the Grand Canyon in Arizona, U S A. Uh, it come from the river, Mae Ping River. They flow like this, and then they have the sand, have the rock, and it's really beautiful. So that you can you can go to my channel, ป้านายพาเที่ยว channel, and then you can see what the beautiful in Thailand.
So, and then yesterday after we traveling and we go to visit the temple uh, named Wat San Kam is in the Mae Wang district in Chiang Mai. We take a video about the beautiful temple. And after that we back home. When I come back home, I have exciting with amazing that my mushroom is come, see, they come a lot, but this is smaller, too smaller to pick to pick up. We waiting maybe uh, in the evening. Now is in now is the morning in Thailand, seven point seven and eighteen. This one. Welcome to your channel. Okay. Uh, I I don't know what friend come from, where are you come from? Uh, what this I want to try. Would you witness? Uh, okay. I don't know what this mean this. ไม่ทราบว่าอันนี้คืออะไร <laughs> โอเค I don't know what is come here. Community. I don't know what is come. Okay. <laughs> Come back again. อ่า มาจากไหนเอ่ย มาฟังป้านาย คนไทยหรือต่างประเทศ Can you comment to my, we have the chat here. ก็วันนี้ก็ป้านายก็มาอยากมาทักทายนิดๆหน่อยๆนะคะ อาจจะคุยได้ไม่นานเพราะว่านั่งอยู่ข้างนอกนี่ อากาศควันเยอะค่ะ หมอกควันเยอะ เอ่อ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ไม่มีอะไรป้านายอยากจะป้านายอยากจะอวดเห็ดป้านายค่ะ เห็ดป้านายออกมา เห็ดนางรมนะคะ เดี๋ยวป้านายจะมีเห็ดกิน โอเค So good morning from Thailand and thank you for watching me. แล้วป้านายขอบคุณมาก ๆ ที่เพื่อนเข้ามาแวะชมนะคะ แล้ว เดี๋ยวป้านายจะลงคลิปไปเที่ยวสวยๆ ลงให้ดู ก็ขอให้มีวันที่สวยงาม ไปทำงานก็ขอให้เป็นวันที่ราบรื่นนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรง ก็ปีใหม่แล้ว นี่ก็เพิ่งมาคุยปีใหม่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะติดตามป้านายอยู่นะคะ หลายวันเลย สองสาม อาทิตย์เลยป้านายไม่ได้คุย โอเค thank you for watching me. Please subscribe and click like and share my channel. ป้านายพาเที่ยวนะคะ ป้านายพาเที่ยว Bye bye. See you again. Bye.